สวัสดีครับ และสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพบมาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวสุขบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อ่าพี่น้องมื้อนี้ก่อนสิไปรับชมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสิมีคลิปใหม่ๆให้รับชมพี่น้องอ่าพี่น้องนี่ก็ไปเบิ่งพี่น้องเนาะเขาขายนั่นขายนี่พี่น้องหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ผู้ข้าก็สิออกไปซื้อน้ำปั่นพี่น้องเนาะน้ำปั่นมะพร้าวแล้วก็น้ำปั่นชานะพี่น้องเนาะ นี่ก็ออกย่างมาข้างนอกพี่น้องมาซื้อข้างนอกพี่น้องเพราะว่าในมันแพงหลายก็บ่อยากซื้อพี่น้องแก้วหนึ่งสิบสี่สิบกว่าบาทพี่น้องอยู่ข้างนอกก็ประมาณแก้วหนึ่งสามสิบห้าบาทพี่น้องมื้อนี้ก็ย่างมาออกนอกทางพี่น้องเด้อค่อยย่างมาเรื่อยๆพี่น้องเราแต่ว่าย่างระวังรถระวังทางเด้อพี่น้องสนรถแฮ่งหลายพี่น้องย่างถ่ายวิวมาเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้เราก็ย่างมาเรื่อยๆพี่น้องนี่สิออกประตูพี่น้องทางออกพี่น้องเด้อเพราะว่าย่างมาประตูทางข้างพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ออกทางหน้าพี่น้องเขาได้ย่างออกทางข้างพี่น้องเพราะว่ามันมีประตูข้างพี่น้องประตูน้อยพี่น้องออกทางข้างตึกพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเป็นช่องน้อยๆพี่น้องย่างข้ามพี่น้องเพราะว่ารถก็ประมาณเลนเดียวพี่น้องถ้ารถแล่นมาทางนี้เป็นเลนเดียวพี่น้องก็สิมีคนย่างออกย่างเข้าพี่น้องทางนี้พี่น้องทางข้างพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้ย่างทางหน้าพี่น้องเนาะนี่ก็เข้ากับฮอดน้ำฮอดร้านน้ำปั่นพี่น้องมาฮอดแล้วขายน้ำปั่นนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขามาสั่งน้ำปั่นพี่น้อง
มีชาเขียวบ่น้ำปั่นชาเขียว แล้วก็มะพร้าว
มีผู้สาวพี่น้อง
หนึ่งมีมีไข่มุกบ่น่ะมีบ่เอาไข่มุกนำใส่ไข่มุกเอาสองแก้วเด้อของข้อยพร้าวคนหนึ่งชาหนึ่งให้นะแก้วฮะแม่นปั่นเบิดชาเขียวหนึ่งพร้าวหนึ่ง
ผู้สาวในกล้องพี่น้องขายหยังน้อเพิ่นว่าผู้สาวข้อยงามบ่เพิ่นว่าว่าซั้นพี่น้องผู้สาวก็มาเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าซั้นพ้อส่ำตัวเองงามอื้อนั่นนั่นไดแล้วมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งร้านเพิ่นพี่น้องเนาะร้านน้อยน้อยพี่น้องแต่ว่ามันขายดีอยู่พี่น้องแก้วหนึ่งสามสิบบาทพี่น้องหรือว่าถ้าใส่ไข่มุกก็ประมาณสามสิบห้าพี่น้องเนาะไข่มุกห้าบาทพี่น้องแก้วหนึ่งยี่สิบห้าสามสิบสามสิบบาทพี่น้องเนาะ มีหลายอย่างทุกชนิดพี่น้อง มีกล้วยปั่นมีหลายพี่น้องหลายชนิดมันบ่อยากพี่น้อง กินบ่เป็นพี่น้องเอ้ยหลายอย่างหมักโมหมักหยังพี่น้องครบชนิด นี่เด้อร้านพี่น้องชื่อร้านเพิ่น นี่พี่น้องทางเข้าซอยพี่น้อง ซอยใหญ่พี่น้องทางเข้าซอย รถแล่นหลายช่วงนี้พี่น้อง แล้วก็มีผู้สาวมาซื้อพี่น้องซื้อ กาแฟนมเย็นพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นร้านป้าเพิ่นขายดอกไม้พี่น้อง ผู้สาวพี่น้องมาขาย ส่วนมากก็สิเป็นคนลาวพี่น้องเนาะส่วนมากเขาจะมาขายเป็นคนลาวหรือว่าคนอีสานพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาก็เว้าอีสานพี่น้อง ผู้ค้าซื้อของมีแต่เว้าอีสานพี่น้องเว้าลาวเว้าอีสานพี่น้องเนาะ ก็ไทยส่วนน้อยสิได้เว้าพี่น้อง นี่ล่ะชื่อร้านพี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อร้านนี้พี่น้อง เพราะว่าสิมีโปรพี่น้อง สิบแก้ว ฟรีแก้วหนึ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมีโปรพี่น้องสิบแก้วพี่น้องสิมีโปรแก้วหนึ่งพี่น้องแถมให้แก้วหนึ่งพี่น้องเนาะ ครบสิบแก้วเลยเพิ่นจะให้เลยแก้วหนึ่งพี่น้อง แถมให้แก้วหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าสิแม่นเลี้ยงเอาลูกค้าเด้พี่น้องเอ้ย มีโปรพี่น้องโปรโมชันพี่น้อง ลูกค้าก็มาอุดหนุนนี่พี่น้องตลอดอยู่พี่น้อง ก็ซื้อประมาณห้าแก้ว ห้าแก้วหรือเจ็ดแก้วนี่พี่น้องประมาณนี้แหละ จำบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าผู้สาวสามคนอยู่นี่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเว้าลาวเว้าอีสานได้พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อนี่นะพี่น้องได้น้ำปั่นเด้อพี่น้อง ชาเย็นแล้วก็มะพร้าวปั่นพี่น้อง ชาปั่นแล้วก็มะพร้าวปั่นพี่น้องอ่ะพี่น้อง เข้าสู่ระบบพี่น้องเข้าตึกถูกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ สิมีลาบาวสั่งมาพี่น้องแก้วหนึ่งของลาบาวเป็นชา ชาเขียวพี่น้องของเจ้าของอาจจะเป็นมะพร้าวพี่น้องมะพร้าวปั่นพี่น้อง มีชาปั่นนี่พี่น้องนี่ก็ย่างเข้าตึกพี่น้องเด้อมื้อนี้ สิย่างเข้าร้านเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องฮอดร้านเด้อพี่น้อง ทางเข้าอันตรายอีหลีพี่น้องอยู่ใต้บันไดเลื่อนพี่น้องเพราะว่าประตูบ่ทันเปิดพี่น้อง อ่าพี่น้องก่อนสิไปจบคลิปพี่น้องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องไผรับชมก็ขอขอบใจพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ